ก็จะเป็นพิธี ยกช่อฟ้า นะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่บัวสาหารคำแพง แม่เลิศจันวิเศษ นะครับแม่เพชรประกายจันทบุตรพอทิติพงศ์โพธิปัญญา นะครับคุณสุเมรีภูมิเงิน ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่าน ร่วมกันสร้างในครั้งนี้ จงบังเกิดความเป็นสิริมงคล เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งปวง
อ้าวอย่างไรเนี่ยผูกข้อเหลียงบ่ เดี๋ยว นั่นขาด
บอกกันเอา
มันดีเด้
เรียนรู้มัน พูดเสียเสียงอยู่นะเพิ่นว่า
อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง รอตีตอนยกนะครับรอตีตอนยกนะครับ รอตีตอนพระพุทธเจ้านะครับ สวดเทศโตนะครับ
ขั้นของ
เดี๋ยวผมจะ เป็นผู้ประกาศนะครับ
ใจเย็นเดี๋ยวพูดอย่างนั้นไป ที่ผมไม่อยากว่าผู้ใหญ่บ้าน
ผู้บ่มีครับตำรวจจัดงานก็ได้ยืมกับพระอาจารย์
ผมบอกคือจะเป็นปากตั้ง300,000คือพี่หนุ่มไม่แต่ว่ารับคนคืน
อาศัยบารมีนะครับท่านพระครูเจ้าคณะอำเภอท่านรองเจ้าคณะอำเภอนะครับแล้วก็นะครับคณะสงฆ์จากวัดสะอาดบ้านเราใหญ่นะครับก็ขอกราบขอบคุณถือเป็นเนื้อนาบุญกับลูกๆหลานๆนะครับ ชาวบ้านคำคันโซ่แล้วก็พี่น้องชาวบ้านคำคันโซ่นะครับที่พระคุณเจ้านะครับได้มาช่วยตระเตรียมงาน นะครับ ก็ถือเป็นเนื้อนาบุญที่ พระเถรานุเถระนะครับ คือท่าน เจ้าคณะอำเภอมัญจาคีรี นะครับ ท่านได้เมตตาให้กับพี่น้องชาวบ้านคำคันโซ่ นะครับและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับทราบว่าภารกิจของท่าน เจ้าคณะอำเภอ นะครับมากมายก่ายกอง นะครับ แต่ท่านก็ยังเสียสละเวลาเมตตา ให้กับพี่น้องชาวบ้านคำคันโซ่เพื่อความเป็นสิริมงคล ในพิธียกช่อฟ้า วัดศรีสิทธิ์ในครั้งนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน เรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติ10ท่าน ที่หน้าอาสน์สงฆ์ตอนนี้เลย
หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จนะครับ หลังจากที่ทุกท่านถ่ายรูปเสร็จนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านสสวิพัฒน์